สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Car Today ผมพสุดเลิศสกุลเจริญนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเจ้า MG5 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่ามันเป็นรถที่มีกระแสที่ดีมากๆนะครับ รวมถึงอาจจะมีเรื่องกระแสที่ไม่ดีบ้าง มีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย MG5 หน้าตาแบบนี้ รูปทรงแบบนี้ที่หาในตัว City Car ได้น้อยนะครับ รูปร่างสปอร์ตแบบนี้จะขับรถแล้วเป็นยังไงบ้าง เราไปลองชมกันในรายการครับผมโอเคครับ เรามาพูดถึงจุดเด่นของเจ้า MG5 คันนี้ดีกว่า อันดับแรกดีไซน์ภายนอกต้องยอมรับเลยว่าเจ้า MG5 คันนี้ค่อนข้างสวยจริงๆนะครับด้านหน้าตัวนี้ครับมาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ตัวนี้นะ ซึ่งในนี้เขียนว่า แซก Light Technology นะครับ ก็คือมาจาก แซก นั่นเอง กระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยที่เขาบอกว่ามันดูคล้ายๆกับเบนซ์หน่อยนะครับ ซึ่งผมว่ามันดูดีนะ ข้างหน้ากระโปรงหน้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่และดูงุ้มลงทำให้รู้สึกว่าดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับเส้นสายแบบนี้จะเป็น Globalize ในอนาคตนะครับ ในตัวต่อๆมาของตัว เอ็ม จี นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เห็นที่ไหนประเทศไทยหรือว่าที่ไหนที่จีนแล้วแต่ก็จะเป็นของตัว แซก Motor รวมถึงของ เอ็ม จี เช่นเดียวกัน ขยับมาถึงด้านข้างครับ จะโดดเด่นด้วยล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นะครับ ซีรีส์ของยางตัวนี้ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้ออลลอยที่เป็นแบบ two-tone พร้อมกับ ทรี ดี Diamond ตัวนี้เห็นไหมก็จะเป็นเฉดที่ดูบางคนอาจจะบอกว่ามันดูคล้ายๆกับตัว แซด เอส นะ ก็จริงๆแล้วลายคล้ายๆกันครับ แต่ว่าลง detail ก็จะมีเนื้อหาของตัวความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้ครับ สังเกตว่าดิสเบรกค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ดิสเบรกตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมทั้งคู่หน้าและคู่หลัง เรื่องของการระบายความร้อน เรื่องของสมรรถนะในการเบรกแน่นอนว่าดีแน่นอนตามสไตล์ฉบับของตัว เอ็ม จี ด้านข้างขยับมาอีกนิดนึงครับกล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง Around View Monitor นะครับ ก็จะเป็นกล้องรอบคันแล้ว มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ดูโฉบเฉี่ยวจะเป็น แอล อี ดี นะครับ เส้นสายถัดมาแป๊บก็จะเป็นเส้นสายที่ให้ความรู้สึกเหมือนตัวที่มันเป็นคูเป้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถปกติซีดานทั่วไปเนี่ยก็คือจะตัดแล้ว แล้วก็ให้ท้ายอีกนิดนึง เป็นเส้นสายที่ยาวถึงท้ายรถนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยดูเป็นท้ายลาดครับ ให้ความรู้สึกถึงคูเป้และดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในตัวท็อปนะครับก็จะมีตัวที่เป็นซันรูฟด้วยนานาจิตตังมาก บางคนก็บอกว่าชอบ บางคนบอกว่าดี บางคนก็บอกว่ามันจะเสื่อมนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านใดที่ชอบซื้อไปใช้นะครับ ผมว่ายังไงก็มีประโยชน์ ไล่ความร้อนเวลาจอดตากแดดได้เร็วยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวนี้ครับ มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูมีบ่ามีสันมากยิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกที่มี muscle กว้างยิ่งขึ้น ตัวนี้มีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งสังเกตว่าปุ่มอะไร ตัวนี้คือตัวที่เป็น Smart Entry นะครับ เอากุญแจเก็บไว้เฉยๆ เข้ามากด ปุ๊บแค่นี้เองนะครับแต่ตอนนี้ที่มันร้องอยู่เพราะว่าผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เตือนว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะครับด้านหลังตัวนี้เชื้อเพลิงเราสามารถใช้ได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับประหยัดเข้าไปอีกมาดูท้ายกันบ้างครับตัวนี้สังเกตได้ว่าจะเป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลายที่คล้ายๆกับตัวเขาเรียกว่าโครก็คือตัวที่มันเป็นเขี้ยวของเสือนะครับเป็นเส้นสามเหลี่ยมนี้บางคนก็บอกว่าคล้ายๆกับรุ่นพี่รุ่นพี่ตัวเก่าอย่างเช่น เอ็ม จี หก นะครับจริงๆแล้วหน้าตาคล้ายกันครับแต่ว่าดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับตัว แอล อี ดี ตัวนี้ก็คมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับมาพร้อมกับตัว Emblem ตัวนี้ Bridge Dynamic ช่วงล่างที่ทำให้ เอ็ม จี ได้รับความโด่งดังขึ้นมาหรือว่าช่วงล่างที่ดีนั่นเองนะครับฝาท้ายตัวนี้มาพร้อมกับ เอ็ม จี ตัวท็อปก็เป็น iSmart นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานโดยการเปิดด้วยรีโมทได้หรือว่าใช้มือเปิดก็ได้ อ่า เห็นไหมด้วยความที่เวลามันดูเป็นคูเป้ครับมันยิงยาวมาข้างหลังเนี่ยนะพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าอยู่แล้วนะครับกว้างขวางอยู่ประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็ความลึกก็ใช้ได้อยู่ครับใส่ของแล้วไม่ตกนะครับหน้าตาในการปรับแต่งในเรื่องของฝาท้ายเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นนะครับเมื่อก่อนก็อาจจะไม่ได้เป็นการครอบเก็บงานแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เก็บงานดียิ่งขึ้นนะครับขยับลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์สามจุดนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่รวมกันเป็น Around View Monitor นะครับขยับลงมาเป็นการดีไซน์อีกนิดนึงครับก็เป็น Air Diffuser ตัวนี้เป็นขีดๆเนี่ยก็ให้รู้สึกว่าสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตรงกลางจะเป็นตัวที่เป็นตัดหมอกหลังนะครับพร้อมกับถ้อยเสียคู่ที่มาพร้อมกับโครเมียมให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นส่วนต่อไปนะครับเราจะไปดูต่อว่าการขับขี่ภายในออกแบบเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมพูดถึงการดีไซน์กันดีกว่านะครับด้านในเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะเป็นสีดำในการเดินใช้สีทั้งหมดนะครับอย่างแรกเลยคือก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับในที่สองก็คือพรีเมียมใช้มาคู่กันอยู่แล้วนะครับตัวที่เป็นภายในสีดำนะครับที่เป็นตัวเงาเนี่ยก็จะเป็น piano black ซึ่งมันก็จะให้ความรู้สึกที่ดูคุ้มค่าหรูหรานะครับแต่ว่าแน่นอนครับพอเป็นตัว piano black เนี่ยก็จะมีความเรื่องของการเป็นรอยขนแมวหรืออะไรเยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าซื้อไปก็จะต้องติดฟิล์มบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ดูเรียบหรูนะครับแต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกลงไปในเรื่องของ part เนี่ยอย่างเช่นดูสังเกตดีๆพลาสติก พี วี ซี ธรรมดาทั่วไปนะครับพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นดูสีดำเป็น D shape ด้วยนะแต่ว่าพอจับรู้สึกไม่มี grip ที่ดีเท่าไหร่แต่ก็ตามราคานะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากความคุ้มค่าก็ยังคงดีอยู่ตัวนี้ part ต่างๆก็จะเป็นในเรื่องของตัว ทรี ดี Diamond Design นะครับให้ความรู้สึกที่มีมุมมีการหักเหของแสงทำให้รู้สึกว่ามันสวยมากยิ่งขึ้นแต่ที่สำคัญเลยที่ผมชอบก็คือตัวหน้าจอนะครับหน้าจอสิบนิ้วตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับอะไรบ้างก็จะมาพร้อมกับในเรื่องการแสดงผลต่างๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของระบบนำทางนะครับ ซึ่งสามารถใช้ควบคู่กับคำสั่งเสียงได้ด้วยดีมากๆนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้งานควบคู่อะไรจริงๆ หน้าจอ สิบ นิ้วตัวนี้ใช้ control เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ แอร์ เรื่องของแผนที่นะครับ เรื่องของ Vehicle Setting ต่างๆ ในการที่จะบอกว่าเราจะเซตอะไรบ้าง ให้รถทำหน้าที่ในการช่วยเหลือในการเปิด Cruise Control ตัว Blind Spot หรืออะไรต่างๆ ก็คือ Control จากหน้าจอตัวนี้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัวที่เราขับตอนนี้เป็นตัว X นะครับ เป็นตัวท็อป ดังนั้นเนี่ยตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับตัว iSmart นะครับคำสั่งเสียงต่างๆ อย่างตอนนี้ผมจะลองใช้ให้ดูก็คือ Hello เอ็ม จี
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ลดแรงลม
กำลังลดความเร็วพัดลม
เห็นไหมครับ การใช้งานก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับระบบเขาเรียก Infotainment นะครับ ก็คือจากปกติแล้วเนี่ยเราฟังจากวิทยุนะครับ เราฟังจากตัวบลูทูธฟังเพลงจากโทรศัพท์เรา แต่ว่าตัว iSmart กับตัวที่การเชื่อมต่อการออนไลน์ต่างๆ ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่น True Music Online นะครับ ก็ยังคงสามารถฟังเพลงเป็นแสนๆล้านเพลงผ่านตัวระบบออนไลน์ที่มาใช้งานฟรี ห้า ปีของเขาอยู่แล้ว ที่มันเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นสัญญาณโทรศัพท์ของ True นะครับ ยังคงใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นปุ่มกดทัชสกรีนนะครับ มีการเขาเรียกว่า feedback อ่า มีเสียงนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อดีที่ผมชอบเลยคือ เวลาใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเป็นทัชสกรีนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเราแตะโดนไม่โดน แต่ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนี่เรามองปุ๊บเลี่ยงสายตามาเรากดเพิ่ม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งเห็นไหมครับ ก็จะรู้ว่าโอเค มันมีการทำงานแล้วนะครับ ผมว่าอันนี้โอเคสวยดี ลงมาข้างล่างตำแหน่งตัวนี้อาจจะแปลกๆสักนิดนึง เพราะว่าตำแหน่งของแอร์จะอยู่ drop ลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมาแทนด้วยตำแหน่งของจอ ซึ่งผมว่าการใช้งานมันก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่ามันสามารถเลี่ยงได้ครับ อาจจะไม่สะใจของผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปอย่างเช่น ต้องการแอร์ที่มันเป่าหน้าขึ้นมาอากาศร้อนๆ แล้วก็ซัดเข้าหน้าเลยเนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันทั่วถึงแล้วเย็นไหม มันเย็นอยู่แล้วล่ะครับ โอเคอยู่ และล่างตัวนี้มีการเชื่อมต่อตัวที่เป็น Easy Connect ตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวที่เป็นช่อง ยู เอส บี ในการเชื่อมต่อถ่ายข้อมูลต่างๆ จากโทรศัพท์เราเนี่ยสู่หน้าจอตัวนี้ โยนข้อมูลไฟล์ต่างๆ หรือว่าใช้งานโดยการที่ให้เพลงมาเล่นในตัวนี้ก็ยังคงทำได้อยู่เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของตัวที่วางกุญแจก็คือเหมือนที่พักกุญแจแหละครับ บางครั้งเราไม่ได้พกติดตัวเนี่ยก็วางไว้ตรงนี้ได้นะครับ ลงมาอีกนิดนึงครับ เป็นชุดหัวเกียร์ตัวนี้ที่ให้ความรู้สึกที่เป็นเกียร์สั้นนะ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกก็คือสปอร์ตนะครับตำแหน่งในการวางมือผมนั่งเบาะต่ำสุดนะครับเพื่อจะได้ feeling ของการขับขี่เนี่ยค่อนข้างดี แล้วเนี่ยในการวางมือก็โอเคนะครับ ต้องการที่จะใช้โหมดสปอร์ตดันปุ๊บนะครับ ก็มีการ shift เกียร์ได้ ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะในระยะในการใช้งานของมือนะครับซึ่งโหมดสปอร์ตเนี่ยพอปรับแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนโทนของการใช้งานด้วยทำให้ความรู้สึกเนี่ยดียิ่งขึ้นขับขี่แล้วดูได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ชุดด้านซ้ายครับมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมกับระบบออโต้โฮด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันดีนะมันเป็นของที่คู่กันอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยพอใช้งานแล้วเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการที่ทำให้รถเนี่ยสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้น เวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับรถติดเมื่อไหร่ผู้ใช้งานขับขี่ก็สามารถที่จะให้เขาเนี่ยดึงขึ้นออโต้ได้นะครับโดยการกดปุ่มตัวนี้ แค่นี้เองครับขึ้นไฟทำงานถ้าจอดสนิทปุ๊บก็ทำงานทันทีไม่ใช้ก็ยกเลิกกดปุ่มได้เลยนะครับแต่อย่าลืมเขาจะทำงานควบคู่กับ seat belt นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่คาด seat belt เนี่ยก็จะไม่ทำงานต่อไปครับลงมาตัวนี้ด้วยอย่างที่ผมบอกมาแล้วว่ามันคือเกียร์ ซี วี ที แปด speed การช่วงหน่วงนิดๆนะครับตอนนี้ผม change เกียร์มาตึ้ง มันไม่ใช่ไม่มานะโอเคเลยนะครับยังไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพิ่มเกียร์ ผมชอบมากๆเลยตัวที่เป็นหัวเกียร์ตรงนี้ที่เป็น Shiftronic นะครับผมว่ามันใช้แล้วมันสนุกกว่าตัวที่เป็น Paddle Shift อ่ะนะบางครั้งเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่เคยขับเกียร์ธรรมดามาก่อนนะครับแล้วเนี่ยมันได้อรรถรสในการขับขี่ที่สนุกกว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยากจะมาคุยในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถนิดนึงนะครับตอนนี้เอาถนนที่เราใช้ก่อนถนนที่เราใช้ตอนนี้ก็คือเส้นพัฒนาการนะครับซึ่งมีการทำถนนอยู่ สิ่งที่ผมจะชี้ให้ดูก็คือในเรื่องของการซับแรงนะครับแล้วก็เสียงในห้องโดยสารในการใช้งานตอนนี้นะครับถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยผมไม่แน่ใจด้วย ลมยางเท่าไหร่ที่เราใส่มานะครับทางศูนย์บริการของ Best Auto Car ที่ให้เรามาเนี่ยอยู่ที่ลมยางเท่าไหร่แต่ว่ายังคงรู้สึกกระชับอยู่แต่ว่ากระด้างนิดนึงครับการเก็บเสียงทำได้ค่อนข้างโอเคในความเร็วต่ำตอนนี้วิ่งอยู่สักประมาณสี่สิบเองดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดดังก็แย่แล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เจ้า เอ็ม จี ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี จับคู่มาด้วยเกียร์ ซี วี ที นะครับตามนิสัยของ ซี วี ที ก็จะมีความหน่วงๆหน่อยอยู่แล้วนะครับมาใช้งานบนถนนจริงๆตอนนี้เนี่ยใช้ในเมืองเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาหรอกในการใช้งานอย่างการเร่งแซงนะครับก็ให้ feel ที่เป็นรถ ซี วี ที ทั่วๆไปอย่างที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่าไม่ได้เป็นเครื่องเทอร์โบนะถ้าเกิดตอนนี้เราไปเทียบกับตัว Almera Turbo ตอนนี้เทียบไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเขามีเทอร์โบติดมาด้วยนะครับช่วยในเรื่องรอบต้นในการวิ่งให้ดีขึ้นนะครับคันนี้ก็จะไปเทียบกับตัวเกียร์ ซี วี ที ที่ไม่ได้เป็นเทอร์โบนะครับนิสัยจะคล้ายๆกันครับเร่งแซงเหยียบคันเร่งปุ๊บรอบฟาดความเร็วค่อยๆตามขึ้นมานะครับไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใช้ในเมืองอย่างเงี้ยขับเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพอเพียงพออยู่แล้วนะครับแต่ว่าพูดถึงในกรณีเราเดินทางไกลนะครับไปต่างจังหวัด หรือว่าไปเที่ยวเหนือขึ้นเขาลงเขาจังหวะที่เราต้องเร่งแซงนะครับอาจจะต้องมีการเตรียมตัวให้ดีหน่อยไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไล่รอบกันเหนื่อยนะครับคันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มาเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้
ตามรับ
ใช้ในเมืองถ้าเกิดว่าเราต้องการเร่งแซงอย่างตอนนี้ผมจะเร่งให้ดูนะครับดูรอบเครื่องยนต์นะ อ่าถ้าเกิดได้ยินเสียงกันนะครับ ก็คือรอบฟาดความเร็วตามขึ้นมา ไม่ได้อืดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราใช้รอบในการเร่งแซงเนี่ยแค่นิดหน่อยนะครับ แล้วเนี่ยเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้เป็นเหมือนรถ ซี วี ที สมัยก่อนที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หรือไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เต็มด้วยซ้ำนะครับ คันนี้ก็ยังคงเร่งและมีจังหวะปรูดปราดในเมืองอยู่นะครับ ไม่ได้แย่ทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดวิ่งทางไกลก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราไปวิ่งเส้นบางนาตราดกันแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเร่งแซงพอลอยลำแล้วเนี่ยอาการจะเป็นยังไงนะครับ ในด้านของอัตราเร่งกันบ้างนะครับ เจ้า MG5 คันนี้หลังจากที่เราใช้เวลาทดสอบกับเขาสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าการจราจรในเมืองเนี่ยยังคงมีการเร่งแซงที่ปรูดปราดอยู่นะครับ แต่ว่าทางไกลนอกเมืองวิ่งอัตราเร่งสูงๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะแซงเนี่ยอาจจะต้องใช้กำลังในการเร่งแซงเยอะนิดนึง รอบก็จะสูงนิดนึง สิ่งที่ตามมาก็คือเสียงเนี่ยเข้ามาในห้องโดยสารเยอะประมาณนึงเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ครับ ที่หน้าจอตัวนี้คือ acceleration timing นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในรถสปอร์ตในการจับศูนย์ถึงร้อยนะครับ ซึ่ง MG5 คันนี้ถูกเลือกมาใช้ที่หน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ อัตราในการวัดที่เราใช้เนี่ยใช้เวลาวิ่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ เรื่องของอัตราการกินสิ้นเปลืองเนี่ยแสดงที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งการทดสอบของเราเนี่ยมีทั้งการเร่งแซงด้วยนะครับ ใช้ในการจราจรรถติดด้วย รวมถึงจอดหยุดนิ่งด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลข สิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ผมว่ามันก็ยังคงไม่ได้น่าเกลียดนะครับสำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ ในด้านของ handling นะครับ หลังจากที่เราขับขี่มาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยทำให้รู้เลยว่าสามารถขับขี่ได้อย่างคล่องตัวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเขาเป็นแบบ Rack and Pinion มาพร้อมกับระบบช่วยดึงไฟฟ้า สามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับ ผ่านหน้าจอตรงกลางขนาด สิบ นิ้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบไหนก็สามารถปรับให้เข้ากับสภาวะในการขับขี่ตอนนั้นได้เลยนะครับ ช่วงล่างยังคงแน่นหนึบนะครับ ตามสไตล์ เอ็ม จี อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยที่เป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงด้วย ด้านหลังก็จะเป็นคาน Torsion Beam ตามสไตล์ของรถ segment นี้อยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างปรับจูนตามสไตล์ของ เอ็ม จี ก็คือ Bridge Dynamic และ Euro Tuning Suspension นะครับ เรามาปิดท้ายด้วยระบบความปลอดภัยกันดีกว่านะครับ ถ้ามามองดูแล้วเนี่ยเทียบกับคู่แข่งแล้วนะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวเนี่ยยังคงให้มาค่อนข้างเต็มอยู่นะครับ อย่างเช่น ป้องกันการเลื่อนไถล รักษาสมดุลในโค้ง รวมถึงช่วยเบรกในโค้งเนี่ยยังคงเป็นจุดเด่นของเขาอยู่นะครับส่วนระบบช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับ ผมมองว่าพอเพียงในการใช้งาน อย่างเช่นตัวเตือนจุดอับสายตานะครับ กล้องมองรอบคัน เตือนการชนด้านหลัง ช่วยเปลี่ยนเลนรวมถึง Airbag หก จุดเนี่ยให้มาค่อนข้างครบ จะขาดก็แต่เตือนกันชนด้านหน้านะครับ ซึ่งในรถคู่แข่งเนี่ยเริ่มติดตั้งมาให้แล้ว เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาของตัวรถเพิ่มแล้วนะครับ แล้วติดตั้งมาให้เนี่ยจะยังเป็นที่สนใจของผู้คนอยู่หรือเปล่านะครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ กับเจ้า เอ็ม จี ไฟว์ คันนี้ลูกชายคนสุดท้องจากทางค่ายรถ เอ็ม จี นะครับ อันดับแรกเรื่องการดีไซน์เนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆว่าถูกตาต้องใจขาซิ่งขาโจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรื่องของการดีไซน์เนี่ยดูสปอร์ตมากๆนะครับ รวมถึงสีที่ให้มาใช้เนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองด้วยดังนั้นเนี่ยวิ่งบนท้องถนนเนี่ยโดดเด่นอย่างแน่นอนนะครับ ด้านในมีการดีไซน์ที่เรียกว่า ทรี ดี Diamond Design เนี่ยทำให้การออกแบบเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อาจจะดูขัดแย้งนิดหน่อยกับตัว part ต่างๆที่เลือกใช้วัสดุที่ยังไม่ได้พรีเมียมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูรวมๆแล้วก็โอเคไปด้วยกันได้ ออปชันต่างๆที่ให้มานะครับ ก็ยังคงเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็มีจุดที่โดดเด่นที่เขาเป็น signature ของเขาอยู่แล้ว ก็คือตัวที่มันเป็น iSmart นะครับ ระบบ Navigation ระบบฟังเพลงออนไลน์ True Music ออนไลน์เนี่ยก็ยังคงมีติดมาในรุ่นนี้อยู่ จะ drop อยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ที่หน้าตาข้างนอกดูสปอร์ตสปอร์ตแหละ แต่ว่าเวลาเติมคันเร่งเนี่ยรู้สึกว่ามันยังแบบยวบยาบนิดหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเร่งแซงหนักๆเนี่ยอาจจะต้องใช้รอบที่ค่อนข้างสูงนิดนึง เรื่องของอัตราการกินน้ำมันก็จะตามเข้ามานะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ยังคงเป็น character ที่ดีของ เอ็ม จี อยู่ก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ นุ่มหนึบเกาะนะครับ ยังคงให้มาอยู่ในตัว เอ็ม จี ไฟว์ ตัวนี้นะครับพอที่เทียบกันแล้วเนี่ยเรื่องความคุ้มค่าราคาออปชันต่างๆเนี่ย เอ็ม จี ไฟว์ คันนี้เนี่ยยังคงสามารถเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจในตลาด segment นี้ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับเจ้า เอ็ม จี ไฟว์ คันนี้ที่เราพาไปเจาะลึกกันมาในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะและออปชันต่างๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจและก็ติดตามข่าวสารเรื่องรถกับ Car Today นะครับ ฝากติดตามในทุกๆช่องทางทุกแพลตฟอร์ม Twitter Facebook ไอ จี รวมถึง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบเกิดใช่รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมวสุเลิศสกุลเจริญกับ Car Today ไปก่อนครับ สวัสดีครับ